ฮัลโหล อันนี้ขึ้นยังเนี่ย เช็คแป๊บนึงนะ โอเค ขึ้นละ ฮึบฮึบวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาไล่เคลียร์ quest ทั้งหมดกันนะ ไม่ได้ก็ไม่ทั้งหมดหรอก ก็จะไล่เคลียร์ quest ดองทั้งหมด ภาคไทยทั้งหมดนะวันนี้ เอ่อ ใช้ภาษาไทยล้วนแหละ คือจริงๆมันมี quest เก่าๆอ่ะ แบบที่มันเป็น quest แบบ เอ่อ quest แบบ quest โลกเก่าๆที่เป็นมันไปเปิดเกาะก็ยังไม่ได้ไปเลยนะอันนั้นอ่ะ คือเห็นมานานแล้วแต่ว่าไม่ ขี้เกียจไปเล่นละอ่ะหนึ่งขี้เกียจไปเล่น สองเลย เวลายิ่งน้อยๆอยู่ช่วงนี้ ก็แบบเออ <laughs> ก็ไม่ได้ไปเล่นเลยนะ โอเคมา เสียงเกมเบาไปไหมครับ หรือว่าดังไป โอเคไหมอ่ะเดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไป เล่น quest กันเลยละกัน quest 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 อ่า เอ็น พี ซี ลาไหร่อยนี่แบบ ดีจริงๆ นักบิดหมายเลขหนึ่ง quest อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปตามหาร้านขายของก่อนนะ เห็นเขามันจะมี เอ็น พี ซี แบบ อ่า เอ็น พี ซี แบบแต่ละตัว เออ เอ้ย เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อาจจะงงนิดนึงนะ คือวันนี้แบบไม่ได้วางแผนอะไรมาเลย ผมก็จะเล่น quest ไปเรื่อยแล้วกัน โอ้โห สูงจัง ไปไงวะนะ อันนี้เหรอ เฮ้ย อันนี้อาจจะอยู่ชั้นเดียวกัน ลองดูดิ ไหนอะ แปดสิบเมตร ปีนเลยได้ไหม เออ ปีนง่ายกว่า โอ้โห หกสิบเมตร จะบ้า ขึ้นได้ไหมเนี่ย ไปทางไหนดีเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ อีฟะโอ้โห อีฟะสู้ชีวิตวะ โอเคพักก่อน ปีนต่อนะฮะ คือผมอยากรู้นะมันมีทางดีๆไหมเนี่ย แม่งเอ้ย ต้องมาปีนอย่างนี้ เขตอาคารเรียน เออ เอาแล้วอยู่ข้างในเหรอ เอ้า ชิบหายอยู่ข้างใน โอ้โหฝ่าปีนขึ้นมา เดี๋ยวนะเข้าทางไหนวะ เข้าทางนี้ได้ใช่ปะ
Trajectory calibrated.
อ๋อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ผู้ช่วย smart ผู้ช่วยฉลาด นักเรียนคนนั้นอ่ะฉันเห็นถึงแววตาที่ว่าฉันจะเป็นนักบิดหมายเลขหนึ่งแห่งลาไฮรอย คงจะท้าทายสนามแข่งในตำนานนี้แล้วสินะ เป็นฉายาที่แปลกดีนะ รู้สินะว่าคุณเอ่อ รู้นะว่าคุณสนใจมาสิโดดขึ้น Terminator motorbike ข้างฉันแล้วเริ่มใช้งานสนามแข่งจำลองได้เลยรางวัลมากมายรอคุณอยู่นะ เออคือว่าฉันยังไม่ได้ตอบตกลงอะไรเลยนะ รู้นะว่าคุณสนใจมาสิมาโดดขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย รู้นะว่าคุณสนใจโอ้ยเลิกได้ละ ผู้ช่วย เอ ไอ อาจจะมีบั๊กก็ได้เออลองตรวจสอบ terminal ดูหน่อยดีกว่า อะไร ให้ทำอะไรต่อ ซิกมาผู้นำจะ อ๋อนี่มันสอนขับพาหนะ แป๊บนึงนะคืออยากได้ quest อะคือมันไปรับ quest ตรงไหนอะทุกคน อยากรับ quest อะ อันนี้คืออะไรอะตลาดเล่ร่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก็ได้อะ teleport มันนี่เลยกัน คืออยากได้ quest ที่แบบไอ้นั่นอะ ไอ้นั่นอะไอ้นั่นอะเดี๋ยวไปทางไหนเนี่ย มันมีทางให้ขับรถไหม ไปไปตรงตรงไปเลยเหรอ มันจะตรงไปยังไงเนี่ยถามจริง กูเอฟเรียวอุ๊ยขอโทษครับ ที่มันตรงไปได้วะ มันบอกตรงไปได้ก็ต้องตรงไปได้ดิ ปึ๊บอ๋อตรงได้จริงโอ้โหตรงนี้เอง โอ้โหนี่ไง น้อง น้องฟีบี้
Yes, I hear your call. You seek something.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Something to help you.
น้องไม่พูดด้วยเหรอ อันนี้น้องใช้กระแสจิตยิง เออน้องใช้พลังยิงกระแสจิตเข้าหัวเราใช่ไหมเนี่ย อย่างกับนิโคเลย อ๋อ ขายอาหาร มี quest ไหมอ่ะ อยาก <laughs> อยากรับ quest ตรงนี้มี quest ไหม มันไม่มี quest น้องหรอ Exploration Quest มีไหม เพื่อนร่วมเดินทาง ภารกิจฝึกสอน หวนคืนสู่โอ้นี่ไงยังไม่ได้เล่นเยอะเลยอ่ะ ล็อกเซียก็มีแบรนด์เจอจือ แคนเทเลล่าคาเมเลีย โอ้โห quest เหลือเยอะมาก ภารกิจสำรวจ อันนี้ภารกิจกิจกรรม อันนี้ภารกิจสำรวจ อ่ะนี่ไงเจอแล้ว สำรวจลาให้หน่อย เสียงดนตรีที่ฝ่าฝืน สืบสวน terminal แหล่งกำเนิดแสง มินนะเพิ่งซื้อเครื่องกำเนิด terminal ใหม่เครื่องแรกในชีวิต แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่รู้วิธีใช้มันก่อนที่เธอจะทำมันเสียบางที อ๋อ บางทีอาจจะไปช่วยเธอในป่าเบียเตอร์ก็ได้ ตามหาที่มาของเสียง เอาเลยดี quest เยอะมาก เอานี้แล้วกัน อาจพบรางวัลที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่นี้ ไป เอ้าเดี๋ยว อันนั้นมัน quest เก่านี่หว่า สำรวจลาไหลอยทำไมมัน อ๋อลาไหลอยมีแค่นี้ นักบิดใหม่เลขหนึ่ง อันนี้แล้วกัน เสียงดนตรีที่สาบสูญ แหล่งกำเนิด ชื่อเท่กว่าแหล่งกำเนิดแสงแล้วกัน ชื่อเท่กว่า ฮัลโหล เฮ้ย อาโคฟได้ยินฉันไหมอ่ะ อีกแล้วเหรอเนี่ย เจ้านี่มันทำงานยังไงเนี่ย อะไรไงต่อ ไป ตอนว่างๆก็แอบไปเปิดแมปมาแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้ เอ็น พี ซี ใช่ไหม เกิน อะไรอะอะไรอ่านไม่ทัน นี่คุณนี่คุณมาช่วยฉันซ่อม terminal หรอ ฉันยัง ฉันกดไงมันก็ไม่ตอบสนองเลยอ่ะ ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมอ่ะ แต่ว่าเพิ่งพังไปเมื่อสองนาทีก็มีคนมาซ่อมให้แล้ว บางที terminal เครื่องนี้อาจจะฉลาดกว่าที่คิดก็ได้ เออ ขอฉันดูใบรับประกันหน่อยได้ไหม ใบรับประกันคืออะไรอ่ะอาคอสไม่ได้ให้ฉันมานะ ฉันเพิ่งซื้อ terminal เครื่องนี้มาเมื่อวานเองอ่ะ ใหม่แกะกล่องเลยล่ะ ช่วยดูให้หน่อยเถอะนะ ถ้าต้องใช้ใบนั้นจริงๆก็เดี๋ยวฉันจะไปพาคุณอาโคฟมาเอง เออจริงๆแล้วฉันชื่อ อายาเซะนะไม่ใช่ช่างซ่อมหรอกนะ โอ้โห ฉันจำชื่อนี้ได้นะ คุณคือผู้มาเยือนจากต่างแดนคนนั้นใช่ไหม ขอโทษนะที่ทักคุณว่าคุณคือช่างซ่อมอ่ะ ฉันชื่อมินนะนะ ยินดีที่ได้รู้จัก ถึงฉันจะไม่ใช่มืออาชีพก็เถอะนะ แต่ว่าฉันก็ยินดีช่วยดู terminal ของคุณได้นะ โอ้โห คุณนี่ใจดีจังเลยอ่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ยังไงฟ้าฉันก็ต้องเป็นเพื่อนกับคุณให้ได้ คุณรับ terminal ที่มินนะยื่นให้ มันถูกพันด้วยเถาวัลย์หลายชั้น และฝาดด้วยฝีแร่เฉดเอ่อเฉดที่ต่างกัน เป็นไงบ้างอ่ะ หวังว่าจะพอซ่อมได้นะ เออ คือ <laughs> ทำไมถึงมีเผาเถาวัลย์พันอยู่เยอะขนาดนี้เลยอ่ะ ก็เพื่อป้องกันยังไงล่ะ ฉันเป็นผู้ เออฉันใช้ ฉันใช้เถาวัลย์ผูกไว้กับตัวน่ะ จะได้ไม่ต้องกลัวหล่น ของแพงขนาดเนี้ย เถาวัลย์และฝีพวกนี้มันบังเซ็นเซอร์หมด เนี่ยคือสาเหตุที่มันไม่ตอบสนอง คุณคุณหมายความว่าห้ามมีเถาวัลย์แล้วก็ห้ามทาฝีเหรอ โหแต่เครื่องนี้มันเรื่องมากจริงๆ คุณทำความสะอาด terminal เสร็จแล้วส่งคืนให้มินนะ ทันใดนั้นโฟรินกิตัวนึงก็เดินมาหาคุณ อันนี้คือโฟรินกิเหรอ ลูลูมาทำอะไรที่เนี่ย จูวัด อ๋อ จริงด้วยสิ ฉันเล่นซ่อนหากับพวกเธออยู่นี่นา ขอโทษนะ ลูลูคงรอนานเลยใช่ไหมเนี่ย เออ คือโรเวอร์ ฉันต้องไปหาโฟรินคินอีกตัวแล้วนะ ไว้เจอกันคราวหน้านะ เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงแบบขนมแบบฉ่ำๆเลยนะ เออ เดี๋ยวช่วยกันหาดีกว่าจะได้เร็วขึ้นเดี๋ยวนะ เล่นซ่อนหากันเหรอ โห โรเวอร์ นี่คุณจะช่วยฉันจริงๆเหรอเนี่ย ฉันไม่รู้จะหาอะไรมาตอบแทนเลยนะ เอา เอาเป็นกรุบกรุบบวกกับ สตูเนื้อรมควันหม้อใหญ่เลยละ เลยละกัน อีกสองตัวชื่อฮูกับชีน่ะ คงอยู่แถวนี้แหละ หาเจอได้ไม่ยากหรอก พวกเราไปกันเถอะ เราเราต้องมาเล่น ซ่อนหากันนะใช่ไหมเนี่ย เออแล้วทำไม stream หมุน มันหมุนใช่ไหมทุกคน มันหมุนนะ แป๊บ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 เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมอยู่ๆหมุน stream หมุนครับ เดี๋ยวนะ มันก็ปกตินี่ โอ้โห แสงสวยมาก แสงสวยเกิน พาโซลินคินลูลูไปด้วย อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าโซลินคินเออโซลินคินเนาะ มันจะตามเราไปแล้วนะ จีสะผจญภัยนะวันนี้ โอ้ ภาพสวยเกิน ทุกคน แม่งเกินไป อันนี้เกมฟรีใช่ไหมเนี่ย โอ้โห นี่การ์ดจอผมยังไม่แรงนะเนี่ย ถ้าใช้การ์ดจอแรงกว่านี้นี่แบบโห ไม่ได้เปิด ray tracing นะ ได้ภารกิจใหม่แล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ทำทีละ quest ฮะ ใจเย็น โอ้ฮูอยู่นี่เอง ขอโทษทีนะ ฉันวุ่นวายกับเรื่องของ Terminal จนลืมไปเลยอะว่าเราเล่นซ่อนหากันอยู่ <laughs> จะพากยังไงวะตัวเนี้ย จู้จู้เหรอ what โอ้ยสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ใช่ไหม ทักทายกันได้นะครับ เธอไม่โกรธฉันหรอ น่ารักจริงๆ น่ารักจริงๆเลยสะสมเป็นโปสะสมเพราะเป็นโปเกมอนเลยเนี่ย อะไรอะหีบสมบัติเหรอ อ๋อ ซ่อนอยู่นี่ ซ่อนอยู่ในหีบ จิ้วจิ้ว ชี้ขอโทษนะที่ฉันมาช้า อย่าเพิ่งโกรธกันเลยนะ พรุ่งนี้เธอเลือกที่อาบแดดได้เลย เดี๋ยวฉันพาไปเอง จ้า จู้จู้ โอเค ฉันสัญญา คุยกันรู้เรื่องได้ยังไงวะเนี่ย ค้นหาโฟลิคินที่หายไป เอ๊ะ เอ๊ะ ตรงไหน ตรงนู้นเหรอ นั่นมันกวางไฟบอกนี่นะ โหแล้วพึ่งตัวเท่าโซฟา โอ้โหแม่ง อย่างนี้ปล่อยรอดไม่ได้
Obstruction.
เอาเดี๋ยว เอ้ย เคยขับเลย ขับมอไซค์ไม่เป็น <laughs>
Flicker into form.
พึ่งตัวอย่าง
Structural integrity intact.
ตัวอย่างใหญ่เลย
Carry on. Structural collapse.
ดูดไปดูดดูด
Cutting through the numbers. Come. Meet your end.
อะไรอ่ะไม่ขี้
Dismantle.
Down to the let's converge.
เล่นคาเตเฟียเดี๋ยวตายง่ายไปนะ เล่นตัวนี้ก็ตัวนี้แหละ
Connection severed.
จีฟะนี่แหละ อืม เออ เธอคือ เออทำไมฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลยอ่ะ มีใครรู้จักเขาบ้างไหมเนี่ย จิ้วจิ้ว ใครเป็นคนเลี้ยงดูเธอกันนะเจ้าตัวเล็ก ให้ฉันช่วยตามหาไหม อีไม่ร้องไม่ร้องจู้เหมือนคุยอยู่เลยอันนี้อี แล้วทำไมพวกเอ็กโซวอร์มถึงไล่โจมตีเธอล่ะกำลังจะไปไหนหรอ อี อ๋ออย่างนี้นี่เอง คุยกันรู้เรื่องได้ไงเนี่ย มันบาดเจ็บไหมอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ แต่ว่า มันไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหน หรือว่ามันควรจะไปที่ไหนอ่ะ มันเหมือนกับทารกแรกเกิดเลย โฟลินคินแรกเกิดงั้นเหรอ โฟลินคินน่ะเกิดมาพร้อมกับความรู้ทุกอย่างที่จำเป็น แล้วพวกมันจะเดินทางไปยังวิหารอัน อัญเชิญสุริยะ โดยสัญชาตญาณเพื่อเลือกผู้เลี้ยงดูด้วยตัวเองอ่ะ รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะสูญเสียความทรงจำมากกว่านะ อี อย่าเฝ้าไปเลยนะเจ้าตัวเล็ก เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปหาผู้เลี้ยงดูที่พึ่งพาได้มากที่สุดเอง เขาอาจจะรู้วิธีกู้คืนความทรงจำของเธอกลับมา แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ เธอควรจะมีชื่อเป็นของตัวเองก่อนนะ เออ คือมันเอาแต่ร้องว่าอีอีอีอ่ะตลอดเลยอ่ะ งั้นก็เรียกว่าอีแล้วกัน <laughs> ง่ายจริงๆ อี ใช่ใช่อีนับจากเนี้ยฉันจะเป็นผู้เลี้ยงดูเธอเองนะ ต่อให้ความทรงจำของเธอไม่กลับมาน่ะ ฉันก็จะไม่ทอดทิ้งเธอไปไหนหรอก อี <laughs> จะว่ายังไงวะเนี่ย